สำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์นี่เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม ไปถึง สิบหก กันยายนนะครับ ราศีสิงห์ ช่วงนี้ดวงชะตาชีวิตของท่านจะต้องได้พึ่งพาอาศัย เพศตรงข้ามผู้ ที่มีวัยวุฒิมากกว่าท่านนะครับ ไม่ว่าถ้าท่านเป็นสุภาพสตรีนะครับ ท่านอาจจะได้พึ่งพาอาศัย พี่ชายของท่าน บิดาของท่าน ลุงของท่าน คุณปู่หรือคุณตาของท่าน เพื่อนร่วมงานก็อาจจะเป็น ผู้อาวุโสที่มีอายุมากกว่า ส่วนเพศ สุภาพบุรุษนะครับ ท่านก็หมายความว่าท่านจะต้องได้พึ่งพาอาศัยเกี่ยวกับเพศตรงข้าม ที่มีวัยวุฒิ สูงกว่าท่านเช่น มารดาของท่าน อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ พี่สาวของท่านอย่างเงี้ยครับ ในขณะนี้ท่านดวงชะตาของท่านในตำแหน่งปัตตนิ เนี่ยครับถูกลายล้อมด้วย ด้วยดาวเพศตรงข้าม นั่นหมายความว่าท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ จะได้ มีธุรกิจธุรกรรมที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเพศตรงข้ามอย่างเด่นชัด แต่ที่สำคัญนะครับคือหมายความว่า จะต้องได้ใช้ความสามารถในการ เจรจาในการพูดการคุย เพราะฉะนั้น กับผมขอให้ข้อคิด สำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์นี้ว่า จะต้องถ้าอยากประสบความสำเร็จอาจจะต้อง ใช้คำพูดใช้วาทศิลป์ใช้วาทกรรม อย่างที่สมกับผลประโยชน์ที่พึงจะได้พึงพึงจะมีด้วยนะครับเรียกว่าปรารถนาสารพัดในปัตตภีเอาไมตรีแลกได้ดังใจจงนะครับคือให้มีความสามารถในการพูดการเจรจา ก็จะนำพาไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับ หมายความว่า หน้าที่การงานของท่านเนี่ยดาวพฤหัสบดี นะครับ มาจากตำแหน่งมรณะดาวพฤหัสบดีนี่ จะหมายถึงอะไรบ้างครับหมายถึงว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการธนาคาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานระบบราชการหรือท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่หน้าที่การเรียน หรือแม้กระทั่งเรื่องเรื่องญาติผู้ใหญ่เรื่องต่างๆที่กล่าวมาสี่เรื่องนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องภาระที่ยุ่งยากอะไรต่างๆก็แล้วแต่ นะครับ ถ้าท่านได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนั้น ได้รับผิดชอบหรือกำลังกระทำเกี่ยวกับเรื่องนั้นอยู่นะครับ เหตุนั้นแหละจะเป็นเหตุให้ท่านที่ได้รับความน่าใส่ใจน่าสนใจ คือมีคนมาให้ความสนใจให้มีคนมาให้ความช่วยเหลือ มีคนมายื่นมือให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนท่าน หรือจะส่งเสริม จากสิ่งที่ท่านทำอยู่นั้นให้ก้าวไปข้างหน้าและประสบความสำเร็จในยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะนั้นถ้าท่านที่เกิดในราศีสิงห์มีสองข้อที่จะจะฝากเป็นนิทานอุทาหรณ์เตือน เป็นคติเตือนใจก็คือ ให้ ใช้ความสามารถในการเจรจา และให้อดทนทำงานในสิ่งที่ท่านรับผิดชอบ ในสิ่งที่ท่านแก้ปัญหาไปอยู่ขณะนี้ ท่านจะได้รับความอนุเคราะห์ช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามผู้สูงวัยทำให้หน้าที่การงานนั้นประสบความสำเร็จ และท่านจะได้พบ ว่าสิ่งที่ท่านกำลังทำนั้นจะนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตเบื้องหน้า อย่างแน่แท้ทีเดียวนะครับผมสำหรับราศีสิงห์ขอพูดเพียงเท่านี้ครับ